เพื่อนๆเคย สังเกตไหมครับว่าพวกรถยุโรปไม่ว่าจะเป็น Volkswagen หรือว่า Peugeot หรือว่า รถอะไรที่มันแปลกๆนะอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ Benz กับ บี เอ็ม เนี่ยสังเกตไหมราคาจะร่วงกระฉูดเลยไหมว่ามันจะเป็นรถที่ขับดีมากนะครับเพราะอะไรครับวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าวงการเนี้ยมัน dark แค่ไหนนะครับ รถคันนี้ผม ซื้อมาปั้นนะครับ ซื้อมาแสนปลายนะครับแสนแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดประมาณนี้นะครับผมทำไปเนี่ยนะเวลาเนี้ย นะสี่แสนแล้วนะครับ สี่แสนแล้ว ก็ได้ช่างที่รู้ใจบ้างไม่รู้ใจบ้างช่างอู่ที่ฟันบ้างนะครับ ก็ยังเป็นความโชคดีของผมอยู่ที่ผมยังมีช่างดีๆไว้ไว้ไว้ช่วยเหลือนะเวลามันฉุกเฉินจริงๆนะครับบางอันเนี่ยเราก็เหมือนไปลองอ่ะเหมือนว่าผู้ใหญ่เขาแนะนำมาแล้วก็อ่ะเราก็ไปลองดูอ่ะดูซิฝีมือแค่ไหนอะไรยังไงนะ สไตล์ผมนะผมไม่ขี้เหนียวนะครับผมจะซ่อมให้ถึงนะครับอะไรที่มัน เอ่อ พอพอที่จะเสียเงินซ่อมได้แล้วมันตัดปัญหานะเรื่องแอร์นะครับเรื่องเครื่องเรื่องช่วงล่างเรื่องอะไรเงี้ยผมจะเทเงินใส่เลยนะครับผมจะไม่รีรอผมจะไม่ลังเลนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันได้รับกลับมา มันแย่มากนะครับมันแย่มากเนี่ยล่าสุดนะเอาไปทำมานะทำเสร็จไม่รับประกันผลงานนะครับ ทำเสร็จก็ยังมีอาการอยู่เอาไปเก็บงานก็จะเก็บเงินเพิ่มแบบเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอคุณรื้อคอนโซลแล้ว สายอะไรพวกนี้มันมันไม่เข้าที่พวงมาลัยมันดังก๊อกแก๊กนะครับเนี่ยอันเนี้ยคือสายน้ำมันนะครับ สายน้ำมันของเกียร์นะครับเป็นต่อไปที่ oil นะระบายความร้อนนะของเดิมอันนี้คือของเดิมนะครับเป็นสายยางแล้วก็มีผ้าใบ ผ้าใบชั้นนอกอีกนะครับลักษณะเนี้ย แข็งแรงมากนะครับโอกาสที่จะแตกยากมากเพราะว่ามันทนแรงดันสูงนะครับ เอ่อขายเป็น ขายเป็นฟุตนะฟุตหนึ่งแพงมากๆนะครับแต่จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเราจะตีไว้ว่ามันทนแรงดันกี่ พี เอส ไอ นะครับเนี่ยอันเนี้ยประกอบอะไรอ่ะหนึ่งร้อย พี เอส ไอ นะ นะสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสวิตจริงหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรช่างมันไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นคืออันเนี้ยของผมไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ แต่อู่นี้มาเปลี่ยนของผมออกแล้วก็ไปใส่ยางธรรมดา ท่อยางธรรมดาไม่มีผ้าใบนะครับ ราคาก็แซบผมก็เออไม่เป็นไรช่างมันนะครับเพราะว่า เราเข้าไปแล้วนะเราก็ทำไปเลยนะครับ ถือว่าเออมันนานมาแล้วมันก็อาจจะได้เวลาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ่อที่แรกประเมินว่ากล่องสมองกลของผมเสียนะครับ ก็เอากล่องสำรองมาเสียบปรากฏว่าเสียบเสร็จอ้าวไม่ใช่มันไม่พังนี่หว่าเขาก็สลับกลับให้ซึ่งก็ถูกต้องนะครับนี่คือความได้เปรียบของอู่ที่ มีอะไหล่ไว้สำรองนะครับ แต่พอสลับกล่องกลับไปเนี่ย เครื่องสแกนผมเนี่ยแทนที่มันจะสแกนได้นะครับดูอุณหภูมิน้ำมันแบบเรียลไทม์น้ำมันเครื่องน้ำมัน เอ่อน้ำหล่อเย็นน้ำมันเกียร์นะครับดูอุณหภูมิแบบเรียลไทม์ซึ่งมันเคยใช้งานได้ตอนนี้ใช้งานไม่ได้ นะครับเหมือนโปรโตคอลมันพังนะผมเคยถามอาจารย์มาตอนที่ผมไปอบรมนะครับ ของเชฟโรเลตนะครับ ของ General Motor เขาก็บอกว่าอาการนี้มันเหมือนโปรโตคอลมันพังเหมือนแบบมันคุยกันไม่รู้เรื่อง นะครับ เนี่ยก็ ก็ไม่รับผิดชอบนะฮะก็ โบยไปบอกเครื่องเขาอ่านได้บอกอ่านได้อะใช่แม่งคุยเหมือนคนไม่มีความรู้นะไออูเนี่ย นะครับ คุยเหมือนไม่มีความรู้เครื่องเขาสแกนได้คือสแกนค่าฟอลบค่าฟอได้เครื่องผมก็ทำได้แต่ว่า มันอ่าน โอ บี ดี ไม่ได้เรียลไทม์ไม่ได้นะครับ ผมนี่แบบไม่รู้จะพูดยังไงเสียงอาศัยเสียงดังนะตวาดลูกค้านะโอ้ยแบบนะ ก็ขอให้มันเจริญลงเจริญลงแล้วกันนะไออูแบบนี้นะครับ เนี่ยเครื่องเครื่องเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่หลายชิ้นนะครับตอนนี้แทบจะเหลือแค่ อะไรอะเสื้อสูบกับลูกสูบนะที่ยังเดิมนะครับเนี่ยกระป๋องเก็บน้ำเนี่ยผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับสีมันเหลืองมันหมองมันเก่ามีทีท่าว่าจะแตกแรงงาผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่อันเนี้ยจุดจัมไฟนะครับแบตเตอรี่นะครับ เดิมทีมันจะมันจะสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างผมก็เอาไปซ่อมนะครับก็ ไม่หายก็จะมาเก็บตังค์นะ ผมจะมีสาย เอาไว้ เอาไว้ trig นะครับให้ให้ไดสตาร์ทมันเตะนะครับจะได้สตาร์ทได้ยามฉุกเฉินนะครับ แผ่นเนี้ยปกติเนี่ยมันจะมีน็อตยึดอยู่เห็นไหมฮะตรงน็อตเนี่ยขาวๆนะครับถ้ามันไม่มีน็อตมันตั้งแต่แรกนะครับพวกนี้มันจะเก่านะครับมันจะเก่าแล้วมันจะเป็นสนิมตามสภาพ ไอเนี่ยน็อตน็อตก็ไม่ใส่มาให้นะครับ ทำงานแบบโอ้โหช่วยมาก คุยฟุ้งนะโอ้โหช่างเงินเดือนสองหมื่นสองหมื่นทำได้แค่นี้เหรอ นะสองหมื่นทำได้แค่เนี้ยเนี่ยดูเนี่ยถ้ามันไม่มีน็อตมาก่อนหน้านี้มันจะขาวอย่างนี้ไหมฮะ มันก็ต้องเป็นสนิมเนี่ยเนี่ยตามตามข้างๆมันนะครับมันก็ต้องเป็นสนิม ไอ้นี่ขาวมาเลยเมื่อก่อนนี้ไม่แผ่นเนี่ยแผ่นนี้มันจะต้องยึดติดแน่นเวลาถอดแบตเตอรี่นี่ยุ่งเนี่ยนี่คือสายที่ผมเอาไป เอาไว้ trig นะเวลาสมมติว่ามาสตาร์ทไม่ติดบิดกุญแจแล้วมันเงียบเนี่ยเราก็จะเอาตัวเนี้ยมันต่อมาจากตูดไดสตาร์ทนะจิ้มไปที่ขั้วบวกมันก็จะติดเนี่ยเอาเข้าไปแหย่เข้าไปข้างในห้องเครื่องไม่รู้แหย่เข้าไปพ่วงกับอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อดูเองนะครับ เราอุตส่าห์เดี๋ยวไปซื้อความชำนาญนะความรู้ความสามารถความเก่งกาจเฉพาะทางของเขา นะครับแต่เขาก็ทำกับเราแบบนี้เนี่ยใครจะขับโฟล์กเนี่ยก็ต้องหาช่างคู่ใจดีๆหาอู่ดีๆนะครับอู่ที่มันฟันพวกนี้บอกเลยมันมันอยู่ได้ไม่นานหรอกนะครับ พอเวลาอินฟูไปนะโอ้โหทำดีดูแลดีพูดดีนะครับ ผมไม่อินฟูหรอกครับผมไปเนี่ยผมก็ไม่เคยไปบอกใครเขาว่าเออโอ้เรา เป็นอู่เหมือนกันนะคุณต้องคิดผมราคามิตรภาพนะไม่คุณทำไปเลยคุณอยากทำอะไรคุณทำ นะครับแต่ราคาก็ให้มันพอสมพอควรเนี่ยคอพวงมาลัยเนี่ย หรือคอนโซลผมนะแล้วเวลาตอนนั้นรับรถกลับมาหมุนพวงมาลัยหมุนแล้วก็ดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับไม่รู้อะไรมันติดอยู่ข้างในนะครับนี่เอาไปแก้ก็จะมาเก็บตังค์นะครับ ก็จะมาเก็บตังค์แย่มากนะครับผมไม่รู้จะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงไม่รู้จะสรรเสริญยังไงนะครับ เนี่ยแทนที่มันจะแบบว่าเออรับผิดชอบผลงานนะแล้วก็เอ้ยโอ้มันดังเหรอเอ้ยลูกน้องอาจจะประกอบไม่ดีเอ้ยเอาเข้ามาดูเอาเข้ามาดู นะครับสำหรับผมนะครับลูกน้องไม่มีนะครับผมทำเองนะผมจะผมจะไล่สเต็ปงานของผมเลยคือไม่ดีผมไม่ปล่อยออกจากอู่แน่นอนนะครับ แล้วถ้างานอะไรพวกนี้ถ้ามันมีปัญหาผมจะรีบเรียกลูกค้าเลยเอ้ยเข้ามาเลยครับพี่พี่จ่ายตังค์ให้ผมแล้วผมดูแลพี่เต็มที่เลย นะครับคนที่มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับผมนะผมมองเลยน้ำหล่อเย็นนะถ้ามันยังไม่ถึงขนาดว่าต้องต้องเปลี่ยนนะครับหมดยังไม่หมดสภาพอะไรเงี้ยมันมันพร่องมันขาดนะครับผมเปิดกระปุกใหม่เติมให้เลยนะครับ อย่างมากก็แค่หนึ่งในสามหนึ่งในสี่นะครับมันไม่ได้เปลืองนะครับ มันไม่ได้เปลืองน้ำมัน power อย่างเงี้ยเออมันขาดไปนิดหน่อยเงี้ยผมก็เติมให้ไม่เกินครึ่งขวดหรอกมันไม่กี่ตังค์หรอกนะครับ แลกกับ แลกกับมิตรภาพแลกกับความสบายใจที่ลูกค้าได้ได้ได้พบได้เห็นว่าเออนะเราก็ มีฟรีบ้างนะไม่ใช่แบบโอ้โหมาถึงเก็บตังค์ทุกเม็ด ซึ่งปกติแล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะเขาก็จะแบบอ้าวขายคุณอ่ะหนึ่งลิตรที่เหลือคุณเอากลับบ้านไปซึ่ง ผมมองว่าตรงนี้เงินมันเล็กน้อยนะครับเรื่องน้ำใจเป็นเรื่องใหญ่แต่ผมก็อาจจะคิดผิดก็ได้นะที่อู่ที่เขาแบบใหญ่โตเจริญรุ่งเรืองนี่คือเขาขายเก่งนะแล้วเขาก็แบบว่า เออ คือขายอย่างเดียวอ่ะเออเขาไม่มีหรอกคำว่าฟรีให้ลูกค้านะครับอู่ผมนี่ผมทำเนี่ยโอ้โหแม่งฟรีจังเลย เนี่ยพัดลมไฟฟ้านะครับเนี่ยก็เปลี่ยนมาให้ผม นะครับซึ่งจริงๆแล้วของเก่า ของเก่าต่อไฟสิบสองโวลต์เข้าไปแม่งหมุนติ้วเลยใช้งานได้ไม่ต่างกับไอตัว อะไรอ่ะท่อนะท่อน้ำน้ำน้ำมันน้ำมันเกียร์เลยนะครับ แบบเฮ้ยของมันใช้ได้เปลี่ยนของกูออกทำไมเนี่ย ฮะเปลี่ยนของกูออกทำไมอยากจะถามเหมือนกันนะ แต่อู่พวกนี้บอกเลยฮะอยู่ไม่นานหรอกครับปากต่อปากนะเดี๋ยวคนสรรเสริญไปสรรเสริญมา เดี๋ยวก็ปิดครับไม่ต้องมาอ้างว่าโอ้โหช่างลูกน้องเยอะแยะเงินเดือนสองหมื่นเออจ้างแพงๆเนี่ยจ้างแพงๆเนี่ยฝีมือลูกน้องมึงได้แค่เนี้ยจ้างแพงๆนะครับจะได้เจ๊งไวๆนะครับ คนพวกนี้บอกเลย เหมือนเหมือนเก่าอ่ะแต่บอกตรงว่าเหมือนแบบไดโนเสาร์หลงยุคอ่ะนะเด็กรุ่นใหม่เขาไม่รับแล้วคุณทำอะไรเนี่ย คุณแจ้งลูกค้าหรือเปล่าคุณถ่ายรูปถ่ายคลิปบอกลูกค้าหรือเปล่าอย่างงานผมเนี่ยผมมีการบ้านส่งทุกคนนะครับ แม้กระทั่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยบางคนมองแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องถ่ายคลิปด้วยเหรอเสียเวลาผมถ่ายส่งนะผมจะได้คุณจะได้รู้ว่าเออเอ้ยมันทำมันจริงมันเปลี่ยนจริงเออมันเปลี่ยนกองด้วยนะเออมันฉีดน้ำยาล้างด้วยนะอ๋อมันไขทอร์กด้วย นี่คืองานช่าง มาตรฐานใหม่นะครับ ที่ผมชอบอะเอาเป็นว่าที่อื่นใครทำไม่ทำผมไม่รู้หรอกแต่ว่ามาตรฐานผมอย่างเงี้ยใครอยากได้มาตรฐานอย่างนี้ก็ แวะมานะครับงานโช้คงานอะไรเงี้ยผมก็อย่างเงี้ยมีคลิปมีการบ้านส่งว่าเออเราได้เปลี่ยนนะโอ้น้ำมันโช้คของเก่าของใหม่อ่าภายในกระบอกของ ลูกค้าส่งมามันเป็นยังไงสึกหรอไม่สึกหรอนะครับ เนี่ยใช้รถโฟล์กเนี่ยคุณปวดใจมากเลยถ้ามันอยู่ที่เยอรมันนะบอกเลยว่ามันมันจะไม่เจอปัญหานี้เลยคือหนึ่งเนี่ยความรู้มันถึงนะครับซ่อมถึงอะไรถึงราคาไม่แรงนะครับที่นู่นนะใช้กันเป็นรถขนของรถแบบจ่ายตลาดรถช่างเลยนะครับเหมือนรถตู้คอมมูเตอร์เลยนะฮะผมก็ไม่เข้าใจโอ้โหเมืองไทยนี่มันยังไงเนี่ยวงการโฟล์กมันจะมันจะตายหมดก็เพราะว่าช่างพวกนี้แหละปากแซบนะครับ ทำงานไม่เก่งปากแซบ ไล่ลูกค้าผมไปในวันนี้ผมผมโดนไล่ออกจากร้านเลยนะผมพูดผมไม่อายเลยแต่ผมว่า กูก็ไม่เข้าไปแล้วเหมือนกันมึงซ่อมไม่เก่งมึงซ่อมไม่จบมึงไม่เก่งจริงนี่อันนี้เนี่ยผมเทสให้ดูนะ
ไหนยัง
ต่อไฟสิบสองโวลต์เข้าไปนี่คือพัดลมที่เขา
อ่ะ นี่คือพัดลมที่เขาเปลี่ยนของผมออกนะครับ
ที่เขาถอดของผมทิ้ง
เปลี่ยนของผมออกเขาบอกว่าพัดลมเสีย
นี่ผมต่อไฟสิบสองโวลต์เข้าไปหมุนติ้วเลยนี่คืออะไรครับถอดของผมออกทำไม
นะครับหมุนติ้วเลย นะครับ เนี่ยต่อไฟสิบสองโวลต์เข้าไปหมุนติ้วเลย
ถอดของผมออกทำไมครับ แบบนี้เพื่อนๆยอมไหมก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ก็เลือกรถที่ดีๆแล้วก็หาช่างดีๆแล้วกันนะครับ ก็ใครที่นึกไม่ออกนะครับ ก็ลองถามเพื่อนๆสมาชิกที่ใช้รถ อยู่ก่อนหน้านี้ว่าเขามีช่างแนะนำไหม นะครับส่วนใครที่ดูคลิปผม แล้วอยากจะถามอยากจะรู้อยากจะอะไรก็หลังไมค์มาได้นะครับ เรา เราไม่อยากให้ ช่างพวกนี้ มันมันเป็นเหลือบไหลนะเกาะอยู่ในวงการนะครับ เหมือนพวกช่างแบบร้านมอเตอร์ไซค์ เอส อาร์ มาก่อนเนี่ยเคยมีปัญหากับผมนะครับ เอาไปทำสี powder coat ก็ได้สีอะไรกลับมาก็ไม่รู้นะปัจจุบันก็เจ๊งไปเรียบร้อยนะครับการเวลาพิสูจน์คนนั่นเองนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับรถโฟล์คของท่านที่ท่านรักนะครับจริงๆมันเป็นรถที่ขับดีมากนะครับ ผมชอบมากๆนะครับทรงตัวดีช่วงล่างดีนะครับ อายุแบบยี่สิบกว่าปีโอ้ขับได้ขนาดนี้ ดีมากแล้วนะครับดีมากแล้ว ก็ฝากไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ